สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีวันอาทิตย์ มาขัดครัวค่ะวันนี้ วันนี้พี่ณีขัดครัวนะ ขัดตั้งแต่เช้าไม่เสร็จนะเราปีนขัดบนหลังคานู่นนะคะ นี้เราก็จะขัดเออเช็ดหน้าต่างนะคะพอถึงพอถึงหน้าร้อนเนาะก็วันนี้ก็มีแดดนะคะทุกคน วันนี้ก็มีแดดเราก็เลยเออตะปีนเช็ด ข้างบนหลังคานะคะทุกคน นี้เราก็จะเช็ดกระจก มันก็จะมัวมัวหน่อยนะคะ เราก็เช็ดกระจก คือเราเช็ดข้างบนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาเช็ดกระจกหน่อยนะคะ เพราะว่า มันรกร้างเลอะโอ้ยวันนี้แดดแจ๋นะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดบ้านเออต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะคะ กินกับข้าวนะ พี่นีก็ตะปีนเช็ดเดี๋ยวเช็ดตู้เนโตเยตู้ตรงโอตู้ตรงโอปักฟอง อันนี้เราก็ขัดเช็ดเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำการเช็ดกระจกนะคะว้ายมือไม้ก็จะสั่นหมดนะคะ เพราะว่าเราจะตะปีนเช็ดหมดเลยนะคะ ห้องครัวก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าการเช็ดทำความสะอาดครัวนี่มันจะใช้เวลาเยอะเราก็จะรื้อออกหมดเลยนะคะ รื้อนะคะ เราก็เป็นงานช้างนะคะทุกคน เราพี่นีก็ตะปีนตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ อันนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ บ่ายโมงเราก็ยังไปไม่ถึงหน้าประตูเนาะ เพราะเราจะปีนเช็ดหมดเลยนะคะ เราก็ยังเหลือเออดวงไฟ อย่างก็ประมาณ เดี๋ยวพี่ณีจะทำเช็ดตรงกระจกเสร็จแล้วพี่ณีก็จะไป เอ่อไต่ออกไปเรื่อยๆนะคะ ไต่ไปทีละห้องละห้องนะคะทุกคนโอ้ย ต้อนรับฤดู ใบไม้ผลินะคะขาก็จะสั่นสั่น จะใช้ผ้าสองผืน เช็ด เพราะว่ามันเป็น น้ำมันนะคะทุกคน มัน ในครัวนี่มันถ้าเราไม่เช็ดบ่อยๆมันก็จะเหนียวแล้วมันจะเช็ดยากเนาะการที่ว่าเรา ทำกับข้าวบ่อยๆมันก็จะเออด่างๆเนาะเหลืองๆเหลืองๆเขาจะปีนเช็ดเนาะถ้า คนเข้ามาบ้านเราเนี่ยเขาจะชอบเออ เขาจะชอบมองเออตามตู้ ตามเพดานนะคะตามทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็ดเออ เออ เขา เออเขาไม่มองพื้นนะคะเขาจะมอง แหงนมองนะคะ มันก็จะเป็น งานใหญ่หน่อยนะคะทุกคน มันจะหนักตรงจะปีนเนอะ เช็ดเพดานนะคะทุกคน มันจะหนัก จบก็ เสียงปึ๊ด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 นะเป็นเงา เห็นไหมคะ ดำมืดเลย คนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะว่าเออ เออเห็นละคนเช็ดกระจกใช่ไหมถ้าเขาเห็นคนเช็ดกระจกเขาบอกว่ามันจะ เอออากาศดีเนาะ บอกโอ้เห็นเห็นผู้หญิงตะปีน เช็ดกระจกเนี่ยอากาศจะดี โอ้ย ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะมาตะปีน เช็ดฝั่งนั้นนะคะทุกคน เนี่ยพี่นีก็ ขึ้นตรงนี้เนาะ ขึ้นโต๊ะนี่ แล้วก็ จะถลายไปเออ ข้างบนเนาะ <laughs> โอ้ย มันก็จะเป็นงานใหญ่นะงานยักษ์งาน งานยักษ์งานใหญ่นะ เดี๋ยวเออ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะเพราะเราจะตะปีนเพราะการตะปีนนี่มันตะปีนเออ บนเพดานเราก็ไม่รู้เราจะถ่ายยังไงเนาะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน เราก็จะเช็ดเนาะ ตะปีน เช็ดโต๊ะนะ เช็ดตะปีน อย่างเงี้ย ปีนเช็ด เราก็จะค่อยๆจับ โอ้ย จับแล้วเราก็เช็ดเนาะ ก็เดี๋ยวให้ตกมันอะเพดานอะเช็ดเพดาน แขนก็ไม่ค่อยจะมีแรงก็คอ โอ้ย มาดู มาดูการตะปีนของพี่นีนะคะ เยอะว่ากะ โอ้ยจะด้วยจะตู้เนตัวตู้ตู้ เราก็จะตะปีน ว้า จับนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆขึ้น โอ้ย หน้ามืดนะคะ เรา ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนโต๊ะ ค่อยๆเลื่อนโต๊ะ ปี จับตู้ตรงนี้นะ โอ้ จะตกนะ โอ้ มันไม่มี มันไม่มีบันได ปกติเราจะ มีบันไดเล็กเนาะ ไม่รู้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ย ซักผ้าก่อน ปกติเราก็จะมีบันได มันจะมีบันไดนะคะทุกคน แต่บันไดของเราหายอะ มันจะมีบันไดอะ เดี๋ยวจะต้องหา เออซื้อบันไดใหม่เนาะ เพราะว่าเราเออไม่รู้หายไปไหน ใครยืมไปก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้จะตามยังไง เราก็ มา เออ ทำคลิปสักหน่อยนะคะ เพราะเราว่าการเช็ดครัวการรื้ออะไรออกนี่มันจะเป็นงาน งานใหญ่นะคะ C'est beaucoup travail เออเป็น พูดภาษาฝรั่งเศสด้วยเนาะ <laughs> เอฟ ซี เออ เออที่พูดภาษาฝรั่งเศสก็มีเนาะ อันนี้เราก็รื้อมาจากในตู้ ตู้ซอกจี แล้วเราก็ตะปีนเช็ดนะคะตะปีนเช็ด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 คือว่าเราจะเก็บเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังต้องการโต๊ะตะปีนอยู่เนาะ แล้วเราเเช็ดด้านบนเสร็จเราก็จะมาเอาด้านล่างนะคะทุกคน มันก็พื้นเดี๋ยวค่อย เพราะว่าเรา มันเป็นงานใหญ่นะวันนี้พี่ณีก็คงจะ ยาวนะคะเราเราจะสลบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แขนขาไม่มีแรงเราต้องค่อยๆตะปีนะ จะ fait juste doucement doucement depuis huit heures du matin huit heures du matin ตั้งแต่แปดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตื่นลืมตามาก็จัดเลยนะขนของลงห้องเก็บของด้วยนะคะ เอาไปยัดยัดไว้ก่อนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากเออตรงไหนก่อน Je ne sais pas comment par où พี่ณีก็เลยมาคิดว่า เอาในครัวนะคะ เอาในครัวไปก่อนเช็ดเพดานห้องครัวเนาะ ดูตรงโอล่ะ มันยังเหลืออีกนะคะ มันยังเหลืออยู่ตรงนั้นเนอะทางเข้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะออกไปห้อง ทางเข้า แล้วก็ยาวไป เอ่อห้องน้ำเช็ดแล้วนะ เราก็จะยาวไปเอ่อห้องเราไปเอาหยากไย่ออกเนาะ แล้ว จะยาวไปถึงระเบียงนะคะ <laughs> ระเบียงเป็นด่านสุดท้าย เพราะว่าเราต้องเอาในบ้านก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอานอกบ้าน มัน จะ เพราะขนเข้าขนออกเนาะเพราะว่าเราระเบียงเราจะเก็บเอาไว้วันทิ้งของเนาะเพราะว่า เดือนหนึ่งจะมีวันทิ้งของ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ณีก็มาทำคอนเทนต์หน่อยมาเออ บอกว่าวันนี้ทำอะไรมารายงานตัว Je viens vous dire aujourd'hui que je fais hein, parce qu'il fait beau, euh, très très beau, il faut profiter. <laughs> ขัดต้อนรับฤดูใบไม้ผลินะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกดติดตามให้พี่ณีด้วยนะคะ เต็มเลย <laughs> สบุกโบแด จะตะปีนต่อนะคะ เพราะว่าเราเออ ด่านนี้เช็ดละ แล้วก็หน้าต่างยังเหลืออีกซีกหนึ่งแล้วเราก็จะจัดของเข้าที่ เข้าทางแล้วเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่เสร็จนะคะ คือว่าเราเอาเป็น ล็อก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 นะสวัสดีค่ะ